เราสวัสดีค่ะ รถกระบะราคาประหยัดนะคะ 99,000 บาทค่ะ Mitsubishi Triton Plus นะคะ เป็นรถกระบะตัวสูงนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ คอนโซลไม่แตกไม่ร้าว สภาพเบื้องต้นตามในรูปเลยนะคะทุกท่าน ราคา 99,000 บาท ขับขี่วิ่งได้ รถสวยใช้งานได้ปกติ เครื่องดีค่ะ และประหยัดมากๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีค่ะ เชื้อเพลิง ได้ทั้งเบนซินและ CNG เลยค่ะ เพลงมีฟังนะคะ ใช้งานได้ค่ะทุกท่าน ถังอยู่ด้านหลัง เป็นถัง CNG นะคะ รถกระบะแคป ราคาตัดสดค่ะตามสภาพนะคะ 99,000 บาท สนใจโทรคุยและนัดดูจริง ติดต่อผู้ขายค่ะตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เพื่อสอบถามรายละเอียดและนัดล่วงหน้านะคะ เน้นโทรนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านค่ะ คุยกันโดยตรงนะคะ สวัสดีค่ะ